รองเท้านิ่มเหมือนเหยียบขี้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 จะเป็นรองเท้าอะไร เห็นคนรีวิวกันเยอะมาก WhereIsSara เราไม่รอช้านะครับ เราไปซื้อมาลองเลยรองเท้าพูซี่นะครับ นี่นะครับ มีหลายสีนะครับ แต่ว่าผมเลือกสีนี้มา ลักษณะของรองเท้าเนี่ยสามารถหักงอได้ นิ่มด้วย แล้วก็น้ำหนักเบา เดี๋ยวเราลองแกะแล้วมาดูภาพลักษณ์ของมันว่าเป็นยังไง รูปทรงก็ประมาณนี้นะครับ สวยใส่ได้อะเหมาะสำหรับสงกรานต์ปีนี้เลยอะเดี๋ยวไปลองใส่กันดูว่าจะนิ่มเหมือนเหยียบขี้ไหมเฮ้ยสัมผัสแรกที่เราเหยียบไป มันก็ไม่ได้นิ่มเหมือนเหยียบขี้นะ แต่ก็นิ่มอ่ะ บอกเลยว่านิ่มใส่สบาย เดินไปเดินมาลองดูแล้วก็โดดไปโดดมาเนี่ยก็เออนิ่มดีนะ รูปทรงก็โอเคอ่ะด้านหน้าด้านหลังใส่แล้วก็เนี่ยสงกรานต์ปีนี้เหมาะเลยเบาสบายแบบนี้ เดี๋ยวจะลองใส่เล่นสาดน้ำดู รูปทรงเนี่ยครับเขาก็ไม่มีรอยต่อเลยอะใส่แล้วแบบไม่มีการเสียสีรองเท้าพื้นเนี่ยก็แบบมีกันลื่นด้วย ลองไปหาซื้อใส่กันดูนะครับ